จังหวัดตราด สิ้นพระเกจิ พระครูกัลยาณานุรักษ์ อดีตเจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่ เจ้าอาวาสวัดห้วงโสม สิ้นพระเกจิดังเมืองตราด พระครูกัลยาณานุรักษ์ หรือที่ลูกศิษย์เรียกว่า ท่านพ่อหนู อดีตเจ้าอาวาสวัดห้วงโสม หมู่ สาม ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สิริอายุ แปดสิบหก ปี พรรษา หกสิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์สุชาติ มนตชาโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดห้วงโสม พระที่ให้การดูแลท่านพ่อหนูตลอดมา ท่านได้กล่าวว่า ท่านพ่อได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ภายในกุฏิเจ้าอาวาส และในวันเดียวกัน ทางคณะลูกศิษย์และผู้ศรัทธาจะได้เคลื่อนย้ายสรีระร่าง พระครูกัลยาณานุรักษ์ หรือท่านพ่อหนู ออกจากกุฏิเจ้าอาวาส เพื่อไปบำเพ็ญกุศลทางพิธีศาสนาที่ศาลาวัดห้วงโสม พระครูกัลยาณานุรักษ์ หรือท่านพ่อหนู มีอาการป่วยเริ่มเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาป่วยหนักในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา จนกระทั่งมรณภาพท่านพ่อหนูหรือพระครูกัลยาณานุรักษ์ อดีตเจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่ เจ้าอาวาสวัดห้วงโสม จังหวัดตราด ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีจริยวัตรงดงามท่านหนึ่ง เป็นพระนักพัฒนามีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ผู้สืบทอดพุทธาคม จากหลวงพ่อสด พระเกจิที่คนคลองใหญ่รุ่นเก่าๆ จะทราบถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์กันดี จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางแพทย์จากโรงพยาบาลคลองใหญ่ ทำการตรวจหาสาเหตุการมรณภาพของพระครูกัลยาณานุรักษ์ การตรวจหาสาเหตุเกิดจากหัวใจ เลือดคั่งในสมองและโรคชรา ยังความโศกเศร้าแก่ศิษยานุศิษย์ น้อมถวายความอาลัยและเดินทางมาจาก ในวัดห้วงโสม ต่างช่วยกันเตรียมความพร้อมบริเวณภายในวัด ท่านถือเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงองค์หนึ่งในภาคตะวันออกก็ว่าได้ ทางด้านพระครูพิทักษ์ บุรเขต เจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่ เจ้าอาวาสวัดคลองมะนาว ได้เชิญคณะกรรมการวัดพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์ อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด สจ.มนัส ชลาลัย ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนได้ร่วมประชุมชี้แจงการจัดงานของศพพระครูกัลยาณานุรักษ์ หรือท่านพ่อหนู เพื่อให้งานดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย จัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา เก้า คืน โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางวัดได้ขอพระราชทานเพลิงศพไว้ด้วยค่ะ วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน